สำบายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ คือเก่าเหมือนเดิมสำหรับคลิปนี้ แม่นหยังคือควักไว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 
แม่ติ่งล้างสิแล้วแล้ว
แม่นหยังอะ
เห็ด
เห็ด ว้าด ได้เห็ดอะไร
เห็ดระโงก
ป๊าด พี่น้อง เหลืองเออเหืออยู่เบิด มันไปออกอยู่คุ้มทางใด
คุ้มทางโคกอีโดย
ออกทางคุ้มบ้านโคกอีโดย
เออ
ก็เลยมาล้าง บัดนี้เบ็ดเสร็จได้หม้อใหญ่หนึ่งพอดีพี่น้อง กับเห็ดรวม
เห็ดอัน
เห็ดหน้ามุมหน้าเมา
เห็ดหน้ามุม พอวันเอามา พี่น้องเพิ่นเอามาขายให้ ก็ได้ขายให้ต่อเจ๊ก่อน แม่ติ่งล้างบ่ไหว เจ๊ก่อนแบ่งไปเจ๊ก่อนนำ
อันนี้สิเฮ็ดอีหยังเนี่ย ล้างแล้ว
ล้างแล้วก็สิลวก ลวกไว้แล้วก็ ลวกแล้วก็สิมัดใส่ถุงไว้ ถ้าไปแกงบ้านสู่คุณยายกิน คุณยายอยากคือกัน คุณยายก็อยากคือกัน
เพิ่นโทรหาเพิ่น เพิ่นว่าจั่งใดล่ะ
โอ้ย เพิ่นดีใจหลาย ดีใจหลายที่ได้กินเห็ด มีแต่ว่าลูกสิไปฮอดยามใด
อย่าว่าบ่กินข้าวเช้าแล้วถ่ากินเห็ดระโงก
แม่สิถ่ากินข้าวนำเด้อเพิ่นว่า
<laughs> มื้อเช้าสิบ่ได้ไปตั้งแต่ตี 5 พุ้นซั่น
อันนี้ตูนพี่น้องเอ้ย อยู่กับหลาน อยู่กับชมพู่กับองุ่น ชมพู่กับขาก็ยังบ่ทันเซาอยู่ รถล้ม ล้มขาบาด กินหยังก็คะลำ ย่านแต่แผลบ่ดี
นี่ล่ะ
เรียนก็บ่ทันได้ไปอยู่
เห็ด คันมันเห็ดดินทรายมันก็ง่ายเนาะ จุ่มลงมันก็แตกโพแล้วเนาะ
แม่น
เลยมันเป็นเห็ดดินเหนียวบัดเนี่ย
ดินเหนียว ดินเหนียวล้าง
สิต้มใส่กันเลยติ คือต้มไผต้มมัน
อันนี้ยังล้างง่ายเด้นี่เขา เห็ดระโงกนี่ยังล้างง่ายกว่าเห็ดอันหน้ามุมเด้นี่
เห็ดหน้ามุมนี่ของละหานทรายติปะ
ก็สิอยู่เลาะๆนี่ตั๊ว
ทั้งละหานทราย ทั้งเฉลิมพระเกียรติ ทั้งบ้านกรวด
เลี้ยวๆ บัดนี้ ยิ่งกะสิลวกสลับบัดนี้ นั่งโดนแล้ว ปวดเอวแล้วพี่น้อง เป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมงแล้ว
นี่ก็จะทำการลวกเห็ด
ทำการลวกเห็ดแล้ว เออ เดี๋ยวก็เอาไง มันเจ็บ
โอ้ย นี่มันก็ติดคือเก่าแต่
มันบ่ติดตะเก่า มันถูกลวดตะเก่า เป็นอะไร
ใส่น้ำหลายๆ
หลายดอก
สิได้ท่วม
เป็นลวกยากดอกมันเดือดกัน เปิดกันตัก ปวดเอว
รอหม้อเดือดบัดนี้เป็นขั้นตอนการลวกแล้วพี่น้องบัดที่นี่ ไปนอนหลับอยู่หนึ่งบ่แม่น คันยิบๆแหยดๆว่ามันแนวเดียวติ
ยุงมีแต่ตัวใหญ่ๆ
โอ้ เทียบรับไปงีบหนึ่งประมาณจัก5 นาทีนี่แหละคือว่า
ยุงมีแต่ตัวใหญ่ๆ
ลวกเห็ดระโงกแล้วพี่น้องนี่จะยัดใส่ถังติ
เออ
เออแล้วมันอัดได้ไหมนะ
นั่นมันก็บ่บูดดอกเขา นั่นมันค่ำแล้ว ลวกแล้วก็สิเอาใส่ถุงยาง บ่นี่ดอกมันค่ำแล้ว
ได้แกงหม้อใหญ่หนึ่งตอนนี้
แกงใหญ่หนึ่งพอดี อิ่มพอดีล่ะ
พอดีอิ่ม โง่ลงงงเลี่ยงเง่งอยู่พี่น้องสะอ่อนแฮงแหม ล้างแล้วๆบัดนี้เอา หม้อก็กำลังเดือดๆบัดนี้เอา ปึ๊บ
แซ่บก็แม่นหดเห็ดหดมานะ นี่เห็ดละโงก
ลาอิหยังก็ราชินีเห็ดก็คือเห็ดละโงก
ละโงกเห็ดผึ้งหวาน แล้วก็เห็ด คันสิเว้าก็มีเห็ดตะไคร้เนาะราชินีเห็ด เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง
บ่เขาหมอดซื้ออยู่หั่นเห็ดรวมเท่าใดก็600ติอยู่เขาปักมือเพิ่นไปอั่น แกง
โลหนึ่งบ่
กับซื้ออึ่งไปได้จักโตก็อึ่งไปซื้อไป
จักบ่เห็นนำเพิ่น
ลวกลวก
ลวกไว้แม่ลวกไว้ จ้า
เอ้ย เดี๋ยวเราไปต้มใหม่เนาะอันนี้ต้มพอลวกๆไว้สักก่อนคันต้มหลายก็นี่มันสิบ่ได้น้ำหวานของเห็ด
ควันแก๊สให้ได้เท่า เก็บให้นิดนึง
เท้าขึ้นมาเท้าขึ้นมา เดือดพุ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 ดแล้วทีนี้อันนี้ ลวกเรียบร้อยจะนอนเอเลี่อยู่ติพี่น้องราชินีเห็ด
ราชินีเห็ดระโงก กับอันหนึ่งก็เห็ดเผิ้งทามเนาะ เห็ดเผิ้งทามก็แซ่บ เจ้าเอิ้นเห็ดเผิ้งอีหยังเกาะ
ก็พอแล้วไปแล้วสิไปเบิ่งให้ว่าติ หรือมื้อเช้า
เอาว่าเราสิไปถามเบิ่งให้
แม่ พรุ่งนี้เช้าอาจจะได้เห็ดผึ้ง
สิได้บ่ได้
คิดว่านะ คิดว่า
แล้วว่าเป็นบุญเขาว่าไปเก็บแล้วว่า
เออ วันนี้ก็จะลวก เอาเทเลยบัดนี้ บึ้มเลยบัดนี้ อันนี้เป็นเห็ดหน้ามุมหน้าเมาพะนะ
จะสะลวกขาเจ้าเด้อ
หน้าเมา เออ อันนี้เก็บได้โดน กินได้เป็นปีป่ะเนี่ย เอาลวก ครับผม สวัสดีครับ
ผมร้อยตำรวจนิคมนะ
ครับผม
ผมเห็นพี่เป็นโฆษก ผมก็เลยอยากจะขอภาพด้วยอะ
เอ้ยว่าไม่
ลวก อีกละลวก เกือบจะคือเห็ด เกือบจะไปทางเห็ดถ่านไปเลยเถอะ เห็ดหน้ามุม แต่ว่าคันเห็ดถ่านเนี่ยต้มมันสิน้ำดำเนาะ
มันคล้ายๆ กันนะเถอะ นี่มันจีมัน
เออ
อันเห็ดถ่านคันจีมันก็สิบ่ดำ ดำ
อันผู้เฒ่าว่าหยังก็เห็ดหน้ามุมหน้าเมา
แม่น เห็ดถ่านคันจีมันก็บ่ดำเด้
เออ
ดอกบานมันน่ะสิจังสิดำ นี่จีมันก็สิแซ่บอยู่
ลวกลวก อ่ะ เมนูวันนี้ เมนูเด็ดเดี๋ยวก็ใส่แพ็คถุงแพ็คกล่อง
นั่งโลดได้ นั่งใส่กันนั่งโลด ตามสบาย เออ พ่อหลอดว่าเจ้านั่งนำข่อยบ่พะนะ
เออ ทั้งพุ่นปลอดภัย ทั้งรถไฟหลอดพุ่นนะ
เออ ปีนขึ้นปีนลงคือข่อยได้บ่บัดนี้
เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สำบายดีพี่น้อง